นับตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเงินเฟ้อเร่งตัวสูงขึ้นทั่วโลกทำให้ธนาคารกลางในประเทศต่างๆ ตัดสินใจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เพื่อที่จะต่อสู้กับเงินเฟ้อค่ะ โดยธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ปรับขึ้นดอกเบี้ยถึง 11 ครั้ง มาสู่ระดับสูงสุดในรอบ 22 ปีที่ 5.25 ถึง 5.50% อย่างไรก็ตามนะคะ อเบอร์ดีนเรายังมีมุมมองว่าดอกเบี้ยนโยบายในฝั่งประเทศพัฒนาแล้วจะเริ่มเข้าใกล้สู่ระดับสูงสุดของวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นค่ะ เนื่องจากว่าเงินเฟ้อนะคะก็อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ ขณะที่เศรษฐกิจก็มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวในปี 2024 ค่ะ ซึ่งอเบอร์ดีนเองนะคะ เราก็มองเห็นโอกาสการลงทุนในกองทุนตราสารหนี้คุณภาพสูงทั่วโลก เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนที่ดีในสภาวะแวดล้อมที่ดอกเบี้ยนั้นใกล้สู่จุดสูงสุดค่ะ อีกทางนะคะยังช่วยกระจายความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดหุ้นได้อีกด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะ Aberdeen เตรียมเสนอขายกองทุนเปิด Aberdeen Global Enhanced Fixed Income Fund หรือ ABGFIX Drive Your Income โอกาสเพิ่มผลตอบแทนบนความผันผวนที่ต่ำกว่ากับตราสารหนี้คุณภาพสูงทั่วโลก โดย ABG Fix A ชนิดสะสมมูลค่าจะเสนอขาย IPO ระหว่างวันที่ 20 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ABGFIX เป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ต่างประเทศ ลงทุนผ่านกองทุนหลักที่มีชื่อว่า Aberdeen SICAP One Short Dated Enhanced Income Fund ซึ่งมีนโยบายการลงทุนอย่างน้อย 70% ในตราสารหนี้ทางภาครัฐและก็เอกชนทั่วโลก โดยกองทุนนี้มีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 4 ค่ะ ด้วย 4 จุดเด่นของกองทุนหลัก High Quality พอร์ตลงทุนมีอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้เฉลี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดี โดยตั้งเป้าหมายไว้ไม่ต่ำกว่า A ลบค่ะ Enhanced Yield กองทุนหลักตั้งเป้าอัตราผลตอบแทนบวก 1.75 ถึง 2.25% จาก SOFR หรือว่าอัตราดอกเบี้ยการกู้ยืมระยะข้ามคืน ซึ่งณสิ้นเดือนกันยายน SOFR อยู่ที่ 5.31% ค่ะ ทั้งนี้กองทุนหลักยังเน้นลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพสูงทั่วโลก และเปิดโอกาสหาผลตอบแทนส่วนเพิ่มจาก High Yield Bond ไม่เกิน 20% ซึ่งณเดือนกันยายนที่ผ่านมากองทุนมีการลงทุนใน High Yield Bond อยู่ที่ 13.5% ค่ะ Low Volatility ความผันผวนต่ำด้วยอายุเฉลี่ยของพอร์ตอยู่ในช่วงระหว่าง 1-2 ปี ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงที่อาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยในอนาคตได้ค่ะ Advanced Liquidity สภาพคล่องสูง ผู้ลงทุนสามารถรับเงินขายคืนภายใน 2 วันทำการ ทำให้การซื้อขายง่ายและก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ อีกทั้งกองทุนหลักยังกระจายการลงทุนในตลาดพัฒนาแล้วและตลาดเกิดใหม่ โดยตั้งเป้าลงทุนในตลาดพัฒนาแล้วไม่ต่ำกว่า 40% ครอบคลุมการลงทุนทั้งในตราสารหนี้ภาครัฐ หุ้นกู้เอกชนในหลากหลายอุตสาหกรรมอีกด้วยค่ะ กองทุนหลักของ ABGFIX มีการกำหนด position สะท้อนผ่านกลยุทธ์ที่แตกต่างจากคู่แข่งอย่างชัดเจนค่ะ อายุเฉลี่ยตราสารหนี้ที่คงเหลือในพอร์ตลงทุนหรือ effective duration ของกองทุนหลักอยู่ที่ 1.3 ปี ซึ่งใกล้เคียงกับกองทุนตราสารหนี้ไทยที่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ในช่วง 1-3 ปีค่ะ แต่หากเราพิจารณาจากอัตราผลตอบแทนเมื่อถือจนครบกำหนดอายุ หรือว่า yield to maturity ของกองทุนหลักกลับให้ผลตอบแทนที่สูงกว่ากองทุนตราสารหนี้ไทยค่ะ อีกหนึ่งจุดเด่นของ ABGFIX ก็คือค่าธรรมเนียมจัดการกองทุนรวมภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่ 0.535% ซึ่งถูกกว่านะคะเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของกองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศอื่นๆ เนื่องจากทุกกองทุนต่างประเทศของ Aberdeen เราไม่มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจัดการซ้ำซ้อน เพราะเป็นการลงทุนผ่านกองทุนหลักที่อยู่ภายใต้การบริหารจัดการโดย Aberdeen กองทุนนี้เหมาะกับใคร เหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่สามารถลงทุนได้อย่างน้อย 1 ปี ต้องการกระจายความเสี่ยงด้วยการลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพสูงทั่วโลก รับความเสี่ยงได้ค่อนข้างต่ำ คาดหวังผลตอบแทนที่สูงกว่าการลงทุนในตลาดเงิน และกองทุนตราสารหนี้ในประเทศค่ะ หากคุณกำลังมองหาโอกาสเพิ่มผลตอบแทนบนความผันผวนที่ต่ำกว่ากับตราสารหนี้คุณภาพสูงทั่วโลก กองทุนเปิด Aberdeen Global Enhanced Fixed Income Fund หรือ ABGFIX ตอบโจทย์การลงทุน โดยจะเสนอขาย IPO ชนิดสะสมมูลค่า ABGFIX A ระหว่างวันที่ 20-30 พฤศจิกายนนี้ค่ะ เริ่มต้นลงทุนเพียง 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน การลงทุนในกองทุนรวมที่ลงทุนในต่างประเทศมีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งอาจทำให้ได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรก ผลการดำเนินงานในอดีตผลการเปรียบเทียบผลการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองทุน ขอรับหนังสือชี้ชวน หรือโปรโมชั่น ได้ที่ผู้สนับสนุนการขายและรับซื้อคืนหน่วยลงทุน หรือผู้ดูแลบัญชีของท่าน หรือติดต่อ Aberdeen โทร 02 352 3388